จำนวนอตรรกยะ จำนวนอตรรกยะคือจำนวนจริงที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ โดยที่เศษและส่วนเป็นจำนวนเต็มและส่วนไม่เท่ากับศูนย์ คุณสมบัติของจำนวนอตรรกยะ หนึ่ง เขียนในรูปเศษส่วนไม่ได้ สอง ทศนิยมไม่รู้จบและไม่ซ้ำเช่นรูทสองเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งสามห้า ไม่มีรูปซ้ำ สาม ผลรวมผลต่างผลคูณหรือผลหารของจำนวนอตรรกยะกับจำนวนตรรกยะ อาจเป็นจำนวนตรรกยะหรือจำนวนอตรรกยะ สี่ จำนวนอตรรกยะที่พบบ่อยได้แก่รูทสองรูทสามรูทห้าพายเป็นต้น ตัวอย่างจำนวนอตรรกยะได้แก่ รูทสอง ค่าพาย รูทห้า เช่น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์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 จุดจุดจุดทศนิยมไม่ซ้ำแบบไม่เป็นระบบ ตัวอย่างจำนวนที่ไม่ใช่อตรรกยะ เช่นเศษสามส่วนสี่เป็นจำนวนตรรกยะ เช่น ศูนย์จุดหกหกหก จุดจุดจุดเท่ากับเศษสองส่วนสามเป็นจำนวนตรรกยะ เช่นรูทเก้าเท่ากับสามเป็นจำนวนตรรกยะเพราะผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็ม นักเรียนใช้รหัสนี้เข้าเกม